สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 นะครับ วันนี้ไปเล่นเป็นตัวของ tel annas นะครับ แต่พอดีคือตอนนี้เห็นป่ะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าผมหยิบ สกิล Challenger มาผิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คือตำแหน่งปกติก่อนหน้านี้ก็คือผมเล่นเป็นป่าไงไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนป่าพอดีลืมเรียกไม่ทันก็เลยกลายมาเป็น tel annas นะ โอเคสำหรับวิธีการแก้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็ออกเป็นไอเทมฟาร์มไปเลยนะครับ ว่าปกตินี่มันอาจจะเลือกเป็นพวกทารอนหรือไม่ก็ดาบสายฟ้าอะไรประมาณนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหรือไม่ก็บางทีออกเป็นBow of Slaughter ก็คือ ธนูดูดเลือดใหญ่นั่นเองเนาะ วิธีแก้ก็คือว่าเราก็ออกเป็นตัวของดาบฟาร์มมาเลยแล้วกันเพราะว่ามันก็ดูดเลือดได้เหมือนกันแล้วก็ตีพวก creep พวกอะไรแบบนี้ไปแหละให้ stack มันครบ30นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแต่ข้อเสียคือเราตอนนี้นะคือเราจะไม่มี skill ที่เอาตัวรอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องพึ่งการยืนที่ดีนะครับ ผมจะไม่ค่อย fight นะรอบนี้เพราะว่าผม พลาดนะครับหยิบไอเทมมาผิดนั่นเองนะครับหยิบ skill มาผิด เห็นปะ แต่ว่า tel annas ใช้เป็นในเรื่องของ skill ฟาร์มเร็วต้นเกมนะครับเราก็จะรวยเร็วนะครับ ผมจะเน้นเคลียร์ creep ก่อนนะเพื่อนนะเราจะไม่ค่อย fight เท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเก็บพวกcreep พวกอะไรไปให้มันครบ30 stack นะครับ นี่ไง creep มาเห็นปะ พวกนกพวกอะไรแบบนี้พยายามเก็บให้ได้เพื่อนเพราะว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ stack นั่นเองนะครับ โอเคเห็นปะนี่ ได้เป็นธนูดูดเลือดมาแล้ว ก็ออกเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันเอาไว้แบบให้หนีผมจะพยายามแบบยืนโซนพื้นที่ยืนในพื้นที่ดีๆนะครับเราจะไม่ออกไปแบบเล่นเสี่ยงๆนะครับ ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยป่าไม่มานะครับ แต่ว่าเรามีพันนิดนะ เฮ้ยบัวขาดมา โอเคเห็นปะพอผมได้ปั๊บผมก็จะวิ่งเตรียมกลับละจะไม่บวกนะครับจะไม่บวกเราจะต้อง ยื้อไฟให้ได้ให้ถึงช่วงของ late game ให้ได้ใช่ปะแต่ถ้าเรายืนในตำแหน่งที่ดีแล้วเราก็ บวกได้นะครับ โอเคเพื่อนยิ่งคิวได้แบบนี้เรายิ่งรวยนะครับ ตายไปเนี่ย โหรอดเฉย ก็ได้รับอานิสงส์มาจากเพื่อนเขายืนโซนพื้นที่ให้เรานั่นเองนะ ไอเทมผมก็จะออกคล้ายๆสไตล์เดิมนั่นแหละพวกของ พวกไอเทมคีนะครับอย่างบ้านนี้เคลฟซันตินะครับเคลฟซันติสลิกสติงอะไรประมาณนี้นะครับ มูรามาสะอะไรประมาณนี้คือมันจำเป็นไงเราต้องเอาไว้เจาะตัวของนี่แหละ เออร์เล่าแล้วก็ตัวของบันดัมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งได้แค่5 stack นะ ขอตีป้อมสัก 2-3 ทีแล้วกัน ต้องระวังบันดัมชนกระเด็นนะครับ อันตรายนะครับอันตราย โอเคคีปเลนกลางเข้านะ พยายามหาเงินให้เรารวยๆนะตอนนี้ เราก็ skill แบบป่วนๆเข้าสักหน่อยนะครับ creep เข้าเลยครับตอนนี้ น่าจะเสีย creep โอเคอย่างน้อยก็โรมมิ่งได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ได้อยู่2ตัวนะครับ พยายามเก็บให้ stack เต็ม30ไปเร็วนะครับจะได้แบบใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ creep เข้าตอนนี้ creep เข้าไปแล้ว เสียตัวหนึ่งนะเพื่อนก็ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไปบวกมากนะครับ เหมือนเดิมครับสไตล์เดิมก็คือการเลี้ยงตัวเองให้รอดนะครับเก็บ creep เก็บอะไรไปก่อนนะครับ แต่ถ้าตัวของ tel annas ไปถึงช่วง late game ได้นี่บอกเลยว่าความโหดระดับ10นะครับ คือแบบ ด้วยการที่ข้อดีของมันคือมันยิงนอกระยะนั่นเองนะครับ โอ้ไอเทมมาผิดเนาะ โอ้โหแรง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  โอ้โหเจ็บนะครับเจ็บมากเลย แต่ถือว่าทีมเราทำไม่ดีนะเห็นปะไอรีสามารถดันได้ถึงป้อม2แล้วตอนนี้ มันก็คือยิ่งจะทำให้เรารวยขึ้นเร็วขึ้นไปอีกนะครับ
All my body's breathing, it's just you.
เก็บให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมังกร พวกอะไรแบบนี้ พยายามแบบพันนิดลาดไปให้มันได้นะครับ สแต็กเราจะได้เต็ม 30 เร็วๆนะครับ แพทนี้ผมรู้สึกว่าป้อมแตกง่ายมากนะครับ เห็นปะ อ่ะ ฉะนั้นแล้วเราก็เก็บคีปให้หมดนะตอนนี้ ไอ้พวกคีปเล็กคีปน้อย บัฟแดงก็เอาได้นะครับ tel annas ยิ่งมี buff แดงบอกเลยว่าความโหด โหดแบบโหดจัดเลยแหละ เพราะว่ามันตีไกลนะครับ อ่ะผมจะเอาป้อมก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ไปไฟนะ อ่ะเราก็ออกมาเป็นธนูใหญ่เลยครับตอนนี้ หาเงินก่อนนะเพื่อนๆตอนนี้นะ หาเงินก่อนนะครับ อ่ะผมเอาบัฟแดงเลยแล้วกัน เพราะว่าคิวเลนอยู่ข้างบนนะครับ ทันไหมเนี่ย ต้องระวังตัวของวัวขาดนะครับ ถ้าเข้าถึงตัวเราได้นี่มีเจ็บสูงนะครับ อ่ะเก็บมังกรก่อนแล้วกันนะครับ หา stack ต่อนะครับ เรายังไม่ถึง 30 stack เลย เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ การยืนก็เหมือนเดิมนะเพื่อน พยายามยืนแบบให้มันแบบ safe ๆหน่อยนะครับ อุ้ยดีนะหลบได้ ทีมเราดันป้อมบนได้ด้วยนะครับ แตกหรือเปล่านะ ได้ด้วยนะตอนนี้คือกำไรสุดๆแล้ว ผมก็เอามาเคลียร์คีปเลนกลางต่อนะครับ เอาป้อมเอาอะไรออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็คือรวยมากนะครับตอนนี้ ด้วยความที่เราตีไกลด้วยแหละ มันได้เปรียบในเรื่องของระยะทำให้เราเล่นง่ายนะครับ จริงๆตอนนี้คือติด debuff นะครับ แต่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า ทีมเราโซนกันอยู่เยอะนะครับ ก็เอาเลยแล้วกัน ก็คือถ้าเราตีมังกรตายปั๊บมันจะติด debuff ของ Dark Slayer ครับ ทำให้แบบตีเบาลงครึ่งนึงนะ โอเค คิวเรียนอยู่ด้านบนเราก็เก็บ buff แดงไปเลยนะครับ ชิ้นต่อไปมุรามาสะนะครับ ทีนี้ต้องเริ่มมีเจาะเกาะแล้วตอนนี้ โอเคเพื่อน ตอนนี้คือเล่นง่ายแล้วตอนนี้ tel annas มันสามารถตีนอกป้อมได้ไง บางทีมันเหลาป้อมฟรีไง อ่ะ เก็บให้หมดนะครับตอนนี้ โอเคเพื่อน ค่อยๆหายไปทีตัวนะ เห็นปะเนี่ย มันเหลาป้อมได้เรื่อยๆ ถึงจะไม่ค่อยแรง แต่ว่าก็ได้เหลาไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเตรียมเก็บป้อมอย่างเดียวก่อน แล้วค่อยไปตีคนทีหลังครับ ตอนนี้ได้เป็นมูลามาด้วยนะครับตอนนี้ สแต็ก 26 เอง เอาให้ครบ 30 นะครับ นี่ครับ ตี 2 ตัวนี้ครบ 30 พอดีนะครับ ก็จะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ของไอเทมตัวนี้นะ ชิ้นสุดท้ายเอาเป็นเฟเรียทูธก็ได้นะครับ เอาแบบให้มันแรงๆไปเลยนะ เพราะว่า จริงๆวิธีการเล่นแบบนี้คือมันเสี่ยงมากนะ แต่ว่าผมลืมจริงๆนะครับ ก็คือ ก็ต้องพยายามแก้ไข เฉพาะหน้านะครับ แต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ต้องออกไอเทมพวกไอเทมดูดเลือดนะครับ เราก็ยืนไหวนะตอนนี้ ดีนะไม่โดนหุบนะครับ ตอนนี้คือเลยแค่ทางเดียวนะเพื่อนนะ เราก็ให้ทีมเราโซนพื้นที่ไปนั่นแหละ เราก็แบบ เล่นแบบรักษาระยะห่างนะครับ ผมเน้นเอาที่ป้อมก่อนเลยนะครับ โบขาก็โบขาเถอะเพื่อน โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเพื่อนเรียบร้อย 3 ทางแตกหมดแล้วโอกาสที่ชนะก็เกิน 90% นะครับตอนนี้ โอ้ยเดินดูดเดินโดนดูดเกือบ อย่าลืมนะว่าผมไม่มีไอเทมป้องกันเลยนะครับ มันแบบเพียวๆเลยตอนนี้นี่ ถ้าเขาเข้าถึงตัวผมมาได้ก็คือเรียบร้อยนะ ตอนนี้คือเตรียมจบได้แล้วนี่ โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็น แนวทางการเล่น tel annas ในตำแหน่งของ Abyssal Dragon Lane นะ แต่ว่าผิดพลาดนิดนึงคือหยิบสกิล Challenger มาผิดนะครับ เป็นพันนิดเฉย ก็เลยออกไปสายฟาร์ม2นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคอมโบอะไรวันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ แต่ว่าผมก็ออกไอเทมเฉพาะหน้ามานะครับนี่ อันนี้คือนี่บ้านี่ก็ประมาณนี้แหละ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเฟนเรือทูธนะครับ วันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย